ครับและลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญดรนฤมล สุรเศรษฐ์นะครับประธานที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าประธานกรรมการบริหารห้างเพชรหลีเสงครับผม ซึ่งผลงานของท่านนะครับท่านได้เปิดศูนย์พักคอยให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับถึง ห้าร้อย เตียงด้วยกันในหลายจุดในเขตบางลำพูชนะสงครามและเขตใกล้เคียงครับรวมทั้งบริจาคอุปกรณ์ป้องกันโควิดมาอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
ปรบมือให้ท่านอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ มองกล้องพี่ๆสื่อมวลชนเราได้นะคะ
ครับ ครับผม
รบกวนทุกท่านที่รับรางวัลนะคะหันมามองกล้องทางฝั่งขวาของพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนรอเก็บภาพท่านอยู่นะครับ
ค่ะและสำหรับท่านต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญคุณสุระแสงคำค่ะหรือคุณเขาทรายกาแล็กซี่ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เป็นหนึ่งล้านคนเลยนะคะ
คนเลยครับ
เนื่องในโอกาส วัน คล้ายวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับนะครับก็ คุณแม่ดรนฤมลสุรเศรษฐ์นะครับท่านสุทิน บัวตูมประธานที่ปรึกษา ครับประธานจัดงานพิธีผู้ปิดทองหลังพระนะครับผมดรพีรวัฒน์สุรเศรษฐ์ประธานกตตลกทมภาคประชาชนนะครับท่านดรทัศนีสุรเศรษฐ์ประธานกตตลบกนหนึ่งนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชนชาวไทยทุกทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะปราศจากโควิดนะครับขอให้ทุกๆท่านคิดสิ่งใดคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับหวังสิ่งใดขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จนะครับในวาระดิถีวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับที่ทุกท่านนับถือนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพอันแข็งแรงนะครับนะขอให้ทุกท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมครับกราบขอบคุณครับนะครับ
วันนี้เป็น วันแห่งคนทำความดีนะครับ เรามากันในงานผู้ปิดทองหลังพระนะครับ ซึ่งท่านวิชามหาคุณนะครับ ท่านได้คัดเลือกนะครับ จากผู้ที่ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วก็งานนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ โดยท่านสุทินบัวตูมนะครับ ผู้จัดการฟุตซอลทีมชาติไทย ซึ่งปีนี้สร้างประวัติศาสตร์นะครับนำทีมเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของโลกนะครับ ซึ่งนำความดีใจมาสู่พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ต้องบอกว่านะครับในยามโควิดนะครับ ในยามที่เศรษฐกิจตกต่ำลำบากนะครับ ทุกท่านทุกคนลำบากนะครับ ความดีจะเป็นเครื่องรักษาท่านนะครับ ให้มีจิตใจที่มีสุขนะครับ พ้นจากความยากลำบากนะครับ ตามพระราชดำรัสของท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบนะครับ ท่านทรงเป็นแบบอย่างของการปิดทองหลังพระนะครับ สร้างทำความดีทำความดีโดยไม่มุ่งหวังนะครับ สิ่งที่ได้จะเกิดกับตัวท่านเองและครอบครัวนะครับ และต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านสุทินอีกครั้งที่จัดงานนี้นะครับ หาก การทำความดีนะครับ เป็นเทรนด์นะครับ เป็นที่เชิดหน้าชูตา เป็นที่ยกย่องนะครับ ของสังคมมีผู้พบเห็นนะครับ อยากให้เป็นคลื่นครับ แผ่กระจายไปนะครับ เป็นสังคมแห่งการทำความดีนะครับ เป็นเทรนด์ เป็นแนวโน้มนะครับ แห่งการทำความดีนะครับ แล้วก็ขอให้ความดีปกปักรักษาทุกท่านนะครับ ตลอดปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ให้ปกปักรักษาตัวท่านและครอบครัวนะครับ ให้ความดีปกป้องตัวท่าน ให้มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน กราบขอบพระคุณครับ